jointip สร้างพื้นที่ใหม่ให้คนสูงวัยมีความสุข จากการที่เราได้เข้าไปพูดคุยกับผู้สูงอายุ พบว่ามีผู้สูงอายุจำนวนมากที่เจอกับปัญหาเบื่อ เหงา และเราพบว่าการทำกิจกรรมสามารถช่วยแก้ไขปัญหานั้นได้ เราได้พบปัญหาทั้งหมด 4 ด้านหลักๆ ด้วยกัน ได้แก่ 1. อาสาสมัคร พบว่ามีคนอีกจำนวนมากที่ต้องการเป็นอาสาสมัคร แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง 2. ด้านกิจกรรม 3. ด้านพื้นที่ พื้นที่ในการจัดกิจกรรมที่มีอยู่ไม่ได้ถูกจัดสรรให้เกิดประโยชน์ และด้านสุดท้าย ผู้สูงอายุ เราเจอปัญหาทั้งหมด 3 ไม่ ได้แก่ ไม่มีช่องทางในการรวบรวมกิจกรรม ไม่รู้ว่ามีกิจกรรมใกล้ตัวที่ไหน และไม่เจอคนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน จากปัญหาทั้งหมดจึงเกิดออกมาเป็น jointip ที่ให้บริการบนแพลตฟอร์ม Line OA โดยแพลตฟอร์ม Line OA นั้นจะทำให้ผู้สูงอายุประหยัด เข้าถึงง่าย และใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อกดเข้ามาในเมนู Line Live จะเจอกับหน้าให้เลือกความชื่นชอบของคุณ และหลังจากนั้นก็จะสามารถเลือกโลของผู้ใช้งานได้ jointip มี 2 ฟีเจอร์หลักๆ คือ Activity Near Me และ Matching ฟีเจอร์ที่ 1 Activity Near Me โดยฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่จะรวบรวมกิจกรรมใกล้ตัว เมื่อกดเข้าไปจะพบกับรายละเอียดของแต่ละกิจกรรม เงื่อนไข รวมทั้งวิธีการเดินทางไปเข้าร่วมกิจกรรม เมื่อกดลงทะเบียนจะขึ้น QR Code ที่ใช้ในวันที่จัดกิจกรรม 2. Matching เป็นตัวกลางในการแมทผู้สูงอายุ กิจกรรม อาสา และพื้นที่เข้าด้วยกัน ซึ่งกิจกรรมจะขึ้นจากการเรียงตามความชอบที่ user ได้เลือกไว้ นอกจากนี้ยังมีปฏิทินกิจกรรมที่จะรวบรวมและแจ้งเตือนกิจกรรมที่ใกล้จะเกิดขึ้น รวมทั้งแผนที่ที่จะแสดงกิจกรรมที่อยู่ใกล้ตัวผู้สูงอายุท่านนั้น โดยเราจะร่วมมือกับภาครัฐเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ jointip เป็นโมเดลแบบ B2G เราจะเป็นตัวกลางระหว่างภาครัฐกับผู้ใช้งาน โดยนำเงินสนับสนุนมาจัดกิจกรรมให้กับผู้ใช้งาน และเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้ใช้งาน เพื่อนำไปจัดทำเป็น KPI ที่ทางภาครัฐต้องการ ไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะโมเดลของเรานั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทั้งองค์กร บริษัท โรงเรียน รวมทั้งมหาลัย jointip สร้างพื้นที่ใหม่ให้สูงวัยมีความสุข